ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮม 3 ชั้น ทาวน์โฮมพร้อมอยู่ ทาวน์โฮมเล่นระดับ ต้องหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านการ์เด้นปาล์มวิลเลจพื้นที่ 28 ตารางวา ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ เป็นทาวน์โฮมเล่นระดับสูง 3 ชั้น บ้านสภาพดีพร้อมอยู่มากๆเลยค่ะ ตัวบ้านมีจำนวน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องโถง และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ห้องครัวกว้างมากๆด้วยค่ะ ตัวบ้านหันทางทิศเหนือ บ้านหลังนี้อยู่ต้นซอยนะคะ ใกล้สวนหย่อม การเดินทางก็ง่ายสะดวก เดินทางใกล้นิดเดียวก็จะเป็นถนนบรมราชชนนี และอีกเส้นทางก็จะเป็นอ้อมน้อย อ้อมใหญ่ ซึ่งใกล้กันนิดเดียวค่ะ ที่สำคัญยังใกล้แหล่งท่องเที่ยว อย่างเช่น วัดดอนหวาย ตลาดวัดดอนหวาย และใกล้กับวัดไร่ขิง ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาล ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมเล่นระดับ ขอแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ หมู่บ้านการ์เด้นปาล์มวิลเลจพุทธมณฑลสาย 5 ท่านใดสนใจอยากจะนัดชมบ้านหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ 065-694-2464 ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ 2,300,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะสอบถาม อยากจะปรึกษาขั้นตอนการยื่นสินเชื่อก็ปรึกษาเราได้เลยค่ะ เราพร้อมและยินดีค่ะ